อ่าน้องยืนดีๆเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายวิดีโอน้องน้องน้องดูดู ดูเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆก็เต้นเป็นอ่ะ
มันเป็นที่ถ่ายรูปแล้วก็มันจะได้ ยังไงมันจะได้ตึกนี้ เอากับพวกอย่าง ยังมันไอ้เป็นที่ขี่ไก่ ถ่ายตรงนี้จะ แนวสตรีท
เต้นไหมน้องเต้นไหม
เหมือนใจฮักต้องมนฟ้าดลบันดาลส่งข้าต้องพบมาเจอ หนุ่มเขมราชฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อจำปาเมืองลาว หรือมนต์พญานาคชักพาให้มาไกลอกอุ่นใจสองเฮา ผมเป็นพยานใจฮักใจบ่มีเผาฮักสาวลาวแก้มแดง กราบขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนคอ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง เบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องหมดฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา ฮักจึงบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาห์ ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ ขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนคอ
เดี๋ยวรอพ่อจ๋าก่อน
พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดป่าแส
พ่อไปซื้อน้ำ พ่อไปซื้อน้ำ
ง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรง เบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา เหมือนใจฮักต้องหมดฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา ฮักจริงบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาทา ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ
เสียงปรบมือให้กับชาวเขมราฐและชาวนาตาลด้วยค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นโชว์การแสดงที่ให้ feel เหมือนถนนคนเดินเลยจริงๆนะคะ ถือว่าเป็นการยกอำเภอเขมราฐนะคะ มาไว้ในย่านเมืองเก่าย่านนี้เลยนะคะ ไม่เพียงแต่เรานะคะจะมีแค่วัฒนเอ่ยวัฒนธรรมไทยจีน ไทยอินโดไทยเวียดนามอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ยังมีแบบว่าการรำนะคะแบบสุดพิเศษนี้ด้วย การแสดงชุดนี้นะคะ ก็เราก็น่าจะได้ไปเจอกันที่ประเพณีแห่เทียนพรรษานะคะ ทุกๆท่านก็สามารถไปตามชมกันได้เลยนะคะ